สวัสดีค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading ค่ะ อี พี นี้นะคะก็จะเป็น อี พี เกี่ยวกับความรักนะคะ ยังไงก็ลองมาฟังกันดูว่าเพราะว่าผู้อ่านเนี่ยค้างในเรื่องของความรักไว้หลายราศีเลยนะคะ เนื่องจากว่าทำงานก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาทำให้นะคะ ทีนี้นะคะการจับไพ่ผู้อ่านเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้เช่นเดิม เพราะฉะนั้นการอ่านไพ่แบบนี้นะคะมันเป็นแบบโดยรวมเพราะฉะนั้นอาจจะตรงและไม่ตรงกับใครบ้าง อย่างไรผู้อ่านต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เรามาดูไพ่กันค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับคนโสดเลยอย่างแรกเลยนะคะ ผู้อ่านขอพูดเกี่ยวกับคนโสดก่อนนะคะ ไพ่โดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าคนโสดนะตัวคุณเอง ผู้อ่านเชื่อว่าคุณมีเกณฑ์ได้เจอรักแบบกระทันหันได้เจอรักแบบปุบปับนะคะอาจจะเป็นอุบัติเหตุรัก อาจจะเป็นการเดินทาง อาจจะเป็นการที่คุณได้ไปเจอใครบางคนจากสถานที่คุณได้มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตัวเองหนึ่งละการเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่นะคะหรือสองการเปลี่ยนแปลงจากที่ทำงาน สามการเปลี่ยนแปลงจากหนึ่งละการเดินทางด้วยนะคะก็เป็นไปได้เช่นกันในเรื่องของการเดินทางมีส่วนมากๆเพราะว่าไพ่การเดินทางเนี่ยไหนจะมีทั้งไพ่หกไม้เท้านะคะไหนจะมีทั้งไพ่ Temperance นะคะมันเป็นไพ่เกี่ยวกับการเดินทางจากถิ่นหนึ่งไปทันถิ่นหนึ่งหรือว่าอาจจะพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่า ต่างประเทศก็ได้นะคะเราไม่จำเป็นว่าตัวเราเองจะต้องเดินทางไปไหนแต่ว่าอาจจะมีคนคนนั้นนะคะเขามีเรื่องต้องให้เดินทางแล้วก็อาจจะมาเจอเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ได้นะคะ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะผู้อ่านเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยในช่วงเปิดประเทศแล้วเนี่ยนะคะตัวคุณเองมีเกณฑ์ต้องได้เดินทางอยู่แล้วต้องแบบอยากแบบเอ่อออกไปหาอะไรบางสิ่งบางอย่างทำนะคะหรือว่าไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะอาจจะเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่เราอยากพักผ่อนเนี้ยเราอาจจะเจอเขานะคะผู้อ่านเชื่อว่าคนโสดเนี่ย ที่ผ่านมานะคะตัวคุณเองอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณไม่สามารถที่จะลืมคนเก่าได้นะคะที่บอกว่าไม่สามารถที่จะลืมคนเก่าเพราะอะไรนะเพราะว่าตัวคุณเองได้ไพ่ห้าถ้วยนะคะไพ่ห้าถ้วยแล้วก็เป็นไพ่นะคะสองดาบตรงนี้นะคะบางทีคุณมองว่าคุณ move on ไม่ได้คุณไม่รู้จะทำยังไงนะคะบางสิ่งบางอย่าง เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาหรือว่าในอดีตหรือว่าบางเรื่องบางทีเราอาจจะกลับไปนั่งฟังเพลงเดิมๆหรือว่ามันมีอารมณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันมากระทบเรานะคะมันทำให้เรา move on จากสิ่งเดิมไม่ได้แต่เชื่อเถอะว่านะคะวันหนึ่งคุณก็ต้องสามารถผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปได้นะคะผู้คนที่คุณจะได้เจอต้องบอกว่ามันมาจากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องดูว่า ใครนะคะเขามีความจริงใจให้เรามากแค่ไหนอย่างไพ่เจ็ดถ้วยนะคะเพื่อนๆนะคะไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยมันมากระทบกับไพ่อ่า judgment นะคะผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองนะคะหากคุณกำลังอ่าเล่น โซเชียลอย่างเช่นการหาคู่ทางบนมีเดียหรือว่าจากออนไลน์ก็แล้วแต่คุณอาจจะเจอผู้คนมากหน้าหลายตาคุณอาจจะเจอใครที่ เข้ามามากมายแต่ว่าคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ คุณรู้สึกไม่ถูกใจคุณรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งที่เราตามหามันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วคุณก็รู้สึกท้อนะคะผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองยังไงซะชาวราศีสิงห์เกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนที่เขาถูกใจจริงๆคนที่คุณถูกใจจริงๆนั่นหมายความว่าไม่ได้มาจากโซเชียลนะคุณจะได้เจอจากการที่คุณกับเขาได้แบบพูดคุยกันจริงๆอ่ะเจอหน้าเจอตากันแบบได้เห็นได้ได้เจอกันเลยอ่ะว่าคนเนี้ยลักษณะแบบนี้นิสัยได้ได้มีการเริ่มต้นได้มีการพูดคุยได้มีการสานสัมพันธ์แบบได้พบกันนะคะไม่ได้มองว่าจากออนไลน์หรือจากการวิดีโอคอลหรือการจากแบบแชทอย่างเงี้ยผู้อ่านมองว่าไม่ใช่นะคะ ไพ่ Temperance กับไพ่หกไม้เท้าตรงนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะไพ่สองใบเนี่ยผู้อ่านมองว่าเกณฑ์การเจอกันมีสูงมากนะคะหรือผู้อ่านมองว่าอาจจะเป็นคนที่คุณได้คุยงานกันด้วยก็ได้นะคะผู้อ่านเชื่อว่านะคะคนที่คุณเจอเนี่ยคุณรู้จะรู้สึกเหมือน spark ในในเรื่องราวแบบ เหมือนเรารู้จักใครบางคนที่เรารู้จักอะเพื่อนๆมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเนี่ยเหมือนเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่ามันมีความรู้สึกคลับคล้ายคลับคลากับคนคนนี้นะคะด้วยความที่มีไพ่ The Moon แล้วก็มีไพ่ The Lover ขึ้นนะคะคุณทั้งคู่นะคะต้องบอกว่ามีนิสัยเหมือนกันมากๆนะคะไพ่ King of Wands แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้าหรือ Queen of Wands นั่นเองนะคะไพ่สองใบเนี้ยจะเขาจะมีความรู้สึกที่เหมือนกัน มีการทำงานที่คล้ายๆกันนะคะผู้อ่านเชื่อว่าคุณทั้งคู่มีงานที่มั่นคงหรืออีกในหนึ่งเป็นคนเก่งเป็นคนง่ายๆเป็นคนอะไรก็ได้มีความเหมือนกันสูงมากนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อว่านะคะผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองการกลับมาเจอกันครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่อะไรที่ก็เกิดขึ้นได้ มันเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างนำพาคุณและเขามาเจอกันนะคะที่บอกว่าทำไมมันมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าไพ่ The Moon มันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆ Temperance มันเป็นการเชื่อมโยงมันเป็นการเดินทาง มันเป็นการที่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างจุดประกายให้คุณและเขาต้องออกจากจุดจุดนี้เพื่อไปตามหากันและกัน มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่จุดเดิมไม่ได้แล้วนะเราอยู่จุดนี้ไม่ได้แล้วนะเราต้องออกจากจุดเดิมเราต้องไปตามหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนเรารู้สึกว่าเรามีคนใครบางคน รอเราอยู่ เรามีใครบางคนเฝ้ารอเราอยู่ตรงไหนสักแห่งตรงไหนสักที่ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากออกเดินทางอะ เพื่อไปตามหาคนคนนั้นอะเหมือนเหมือนคุณมั่นใจมากในช่วงจังหวะของเดือนพฤศจิกา คุณมั่นใจมากว่ารักแท้ของคุณกำลังรอคุณอยู่ คนคนนั้น ใครคนนั้นกำลังรอคุณอยู่ คุณมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะเพื่อนๆ การที่คุณได้ออกจากจุดเดิมนะคะ ไม่จำเป็นว่าหนึ่ง เอ๊ะ ฉันตกงาน ฉันเดินทางไปไหน ไม่เกี่ยวนะคะ คุณอาจจะมองว่าคุณแค่ออกจากบ้านไป หรือบางคนทำงานประจำ ต้องมีเกณฑ์ได้เดินทาง คุณอาจจะรู้สึกชินแหละ กับการเดินทางไปทำงาน มันก็เป็นเรื่องราวปกติ มันเป็นเรื่องราวที่แบบค่อนข้างคุ้นเคยนะคะ เรื่องเดิมๆที่เราต้องออกไปเจอผู้คนอยู่แล้ว แต่คุณเชื่อไหมว่าการออกเดินทางคุณครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม คุณจะรู้สึกว่าการไปของคุณครั้งนี้หรือการที่คุณเดินทางไปครั้งนี้นะคะเพื่อนๆ คนคนนั้นน่ะอยู่ตรงนั้น ใครบางคนรอคุณอยู่ตรงนั้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจหรือว่าลองเปิดกว้างในเรื่องของความรู้สึกนะคะ หรือลองมองนะคะ มองซ้ายมองขวามองไปข้างหน้านะคะ หรือลองเปิดใจอาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ อาจจะเป็นคนที่คุณทำงานด้วย ซึ่งคุณและเขาเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ อาจจะรู้จักกันมีความชอบพอชอบใจกันอยู่แล้วแหละนะคะ ในนั้น แต่อาจจะด้วยจังหวะหรือว่าช่วงโอกาสอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ไม่ ไม่สามารถที่จะเปิดใจได้นะคะ นะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าคุณและเขา มีเป็นคนที่เป็นถึงระดับหัวหน้างานกันทั้งคู่นะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ใช่ระดับหัวหน้างานก็ได้ แต่ว่า อาจจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามันมีความเหมาะสม มันมีความเหมือน มันมีความคล้ายนะคะ เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้แหละ คุณทั้งคู่ถ้าหากได้เปิดใจ ได้เปิดใจคุยกันเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความรู้สึกเหมือนแบบ คนคนนี้คือคนที่ใช่ คนคนนี้คือคนที่เราตามหา คนคนนี้คือคนที่มองแล้วแหละนะคะ คุยแล้วแหละ นะคะ ไม่มีใครเหมือนเขาแล้ว คุณรู้สึกเหมือนแบบ การมาเจอครั้งนี้เหมือนเขาคือคนที่ใช่นะคะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนา ลัคนาราศีสิงห์ลองมองดูนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า มีเกณฑ์เป็นชาวธาตุไหน หรือมีเกณฑ์เป็นชาวราศีอะไรกันบ้างนะคะ และที่ที่คุณจะเจอเนี่ย เขาเป็นใคร อยู่ที่ไหนนะคะ เราลองมาดูกัน จะเป็นคนที่เพื่อนๆคิดไว้ในใจหรือเปล่า นะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าคุณและเขามันเหมือนมีเกณฑ์การแบบ แอบชอบกันอยู่อ่ะ มันมีความรู้สึกแบบนั้นอ่ะ ว่าชาวราศีสิงห์อ่ะ ลัคนาสิงห์อ่ะ คุณและเขามีความ มีความแอบมองกัน มีความรู้ เหมือนเคยมีความรู้สึกดีๆให้กันอ่ะ แต่ว่าอาจไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรถึงไม่กล้าเปิดเผย เปิดเผยหรือ หรือไม่เดินหน้าในความสัมพันธ์นั้น เดี๋ยวนะ เรามาดูว่าเขาเป็นใคร ดาวพุธอ่ะ ดาวพุธเนี่ยเป็นนักเจรจา เป็นช่างต่อรอง เป็นนักวาจา เป็นคน เป็นคนที่ค่อนข้างเข้าหาง่ายขี้อายนะ คุณกับเขาจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกันอะ ไพ่สเตรนจ์ราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ ตัวคุณน่ะ เจอคน ถึงแม้จะไม่ใช่คน เอ่อ ราศีเดียวกัน หรือว่าลัคนาเดียวกันนะ แต่ผู้อ่านเชื่อว่าลักษณะเขามีความเป็นผู้นำนะ มีความเป็นผู้นำสูงอะ ไพ่อะไร The Emperor ราศีเมษ เนี่ย สามคนเนี้ยนะคะ หรือสามลัคนาบุคลิกเนี่ย ผู้อ่านเชื่อว่าตัวคุณเองอ่ะ มี มีความที่เรียกว่า ต้องเจอลักษณะคนที่เขาเป็นผู้นำอ่ะ เพื่อนๆ ราศีสิงห์ ราศีเมษ New Beginning เนี่ยการเริ่มต้นน่ะ ผู้อ่านมองว่าเขาคือคู่แท้ของคุณเลยอ่ะนะคะ อาจจะมาจากการที่คุณและเขาได้ร่วมเคยร่วมงานกันหรือเปล่า หรืออยู่ที่ทำงานที่มีอะไรต้องโคกัน อาจจะมีหลากหลายฝ่ายก็ได้ อาจจะไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกัน หรือที่ทำงานเดียวกัน แต่อาจจะเป็นในเรื่องราวที่พวกคุณจะต้องได้เจอกันอะ อ่ะ ที่ไหนเรามาดูกัน Sin of Wands มันเป็นที่ทำงานที่ใดที่หนึ่งที่พวกคุณต้องได้เดินออกไปทำงาน ต้องได้เดินทางไปทำงาน เพื่อนๆ เจ็ดถ้วยน่ะ แสดงว่าคุณและเขาอ่ะ ต้องได้เคยผ่านแบบเรื่องราวต่างๆมามากมาย ผิดหวังในเรื่องของความรักมากว่าจะมาเจอกันนะคะ หรือเหมือนแบบที่ที่จะเจอกันต้องเป็นแบบแถบ แถบแม่น้ำ แถบทะเล สถานที่กว้างๆ สถานที่ที่เป็นแบบธรรมชาติ หรือถ้าไม่ธรรมชาติก็ ก็ต้องตรงข้ามเลย คือเป็นตึก เป็นตึกที่แบบว่าก่อสร้าง เป็นตึกใหม่ ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับพวก financial อาจจะเป็นแบบ construction โครงการก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน <coughs> ที่จะได้เจออะ The High Priest มันเป็นการสื่อสารที่บอกว่าคุณเจอกันแล้วอะ มันเป็นการสื่อสารที่บอกคุณทั้งคู่ได้เจอกันแล้ว อาจจะเจอจากการเดินทาง อาจจะเจอจากการทำงาน อาจจะเจอจากการที่พวกคุณและเขาได้มีการปะติดปะต่อประ อ่า ประสานงานกันนะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าเป็นคู่แท้ อ่ะ เอาง่ายๆ คนคนนี้รวยไหม มีความมั่นคงในเรื่องการงานสูงไหม ยังไงผู้อ่านเชื่อว่าระดับผู้นำนะ ระดับผู้นำยังไงต้องรวย ระดับผู้นำยังไงต้องรวย รวยหมายถึงว่าไม่ได้แบบต้องแบบเออรวยล้นฟ้ามีเงินร้อยล้านพันล้านหรือเปล่านะคะไม่ใช่แต่ความหมายคือว่าอาจจะเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่ายังไงอะเพื่อนๆ คือเหมือนแบบมีความมั่นคง ในเรื่องของการงานทำงานองค์กรใหญ่ๆทำงานองค์กรใหญ่ๆหรือว่าเขาเรียกว่ามีเงินเดือนที่แบบว่า ten of wands อะ seven of wands ต้องเป็นคนที่แบบมีงานที่มั่นคงมากๆอะ ชอบลงทุนด้วย ชอบเสี่ยงนักเสี่ยงโชค ไม่ได้เสี่ยงเรื่องพนันนะเป็นนักเสี่ยงโชคลงทุน โน่นนี่นั่น นะคะมีความมั่นคงลักษณะของเขาต้องบอกว่าเป็นคนไม่ใช่คนตัวใหญ่มาก นะคะไม่ใช่คนตัวใหญ่มาก เพื่อนๆลองดูนะมีใครใกล้ๆแบบนี้บ้างหรือเปล่า เป็นคนมีพลังงานสูงมากเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้อยากเข้าหาเขา นะคะคุณทั้งคุณและเขามีเกณฑ์การได้เริ่มต้นใหม่ๆด้วยกัน อ่ะพูดง่ายๆคือมีเกณฑ์ได้ได้พูดคุยและได้จีบกันนะคะได้จีบกันได้ชอบพอกันได้แบบได้เดทกันน่ะนะคะมีการเดทกันเกิดขึ้นแน่ๆสำหรับชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนเกิดของคุณในในอ่าในเดือนพฤศจิกายนขออภัยค่ะ นะคะคุณมีเกณฑ์ได้เจอคู่แท้ เป็นคู่แท้ที่แบบมีความรู้สึกเดียวกันเลยเหมือนกันด้วยลักษณะนิสัยนะคะเหมือนแบบแอบมองกันอยู่มีการแอบมองอ่ะเพื่อนๆมันมีความรู้สึกแบบนี้อ่ะลองดูนะนะคะผู้อ่านเชื่อแบบนี้จริงๆมันมีความรู้สึกเหมือนมีการแอบมองกันอยู่นะคะคุณมีคุณสมหวังแน่นอนยังไงเดือนพฤศจิกาเนี่ยคุณสมหวังแน่นอนนะคะคู่แท้ของคุณรอคุณอยู่ค่ะเพื่อนๆนะคะมีเกณฑ์ได้เจอแน่ๆออกเดินทางเลยแต่งตัวสวยๆแต่งตัวหล่อๆมันมีเกณฑ์ได้เจอกันจริงๆนะคะไม่ต้องเหงาอีกต่อไป move on ได้เลยไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องราวเก่าๆไม่ต้องไปนึกถึงคนเก่าๆที่เขาเคยทำร้ายจิตใจเรานะคะทีนี้เรามาดูนะคะสำหรับคนที่มีความไม่ชัดเจนกันบ้าง ผู้อ่านเชื่อว่าคุณกำลังเจอคนที่เขามีความเจ้าชู้นะ และคุณแต่ว่าถามว่าคุณจะเจอคนเจ้าชู้ก็จริงคุณเจอคนเจ้าชู้คนที่เขาไม่ เอ่อไม่มีความชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกก็จริงแต่ คุณจะเขาเรียกว่าคุณจะปรับเปลี่ยนสถานการณ์ได้คุณคุณจะสามารถอยู่กับเขาเรียกว่าดึงตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองได้ นะคะคุณจะหาโน่นนี่นั่นทำคุณจะไปเที่ยวคุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองคุณจะเหมือนแบบว่าเออในเมื่อเขามีความไม่ชัดเจนกับเราคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าแล้วเราทำไมต้องมานั่งรอ คุณพร้อมที่จะเปิดโอกาสคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นคุณพร้อมที่จะเหมือนแบบพร้อมที่จะให้ใครก็ได้เข้ามาในชีวิตเรา ความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณรู้สึกท้อแท้แหละ คุณรู้สึกเหนื่อย แต่ว่าคุณมองว่าเราจะไม่เหนื่อยอีกต่อไป คุณมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นใหม่ๆ คุณมีเกณฑ์การที่ได้เปิดโอกาสนะ เนี่ยสี่ใบเนี่ยค่ะ มีเกณฑ์การเปิดโอกาสอีกครั้งหนึ่งให้กับตัวคุณเอง โดยที่นะคะ เหมือนกับว่า คุณยอมทิ้งความรู้สึก คุณยอม คุณยอมทิ้งคำว่าเสียเวลาไป ที่ผ่านมาเนี่ย ผู้อ่านมองว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ เวลาที่คุณได้เจอใครบางคนที่คุณชอบมากๆ คุณรักเอามากๆ หรือว่า คุณได้เจอใครที่มัน มันที่ใช่ คนที่ใช่สำหรับคุณอ่ะ คุณยอมทุ่มเท คุณยอมทุ่มเทจนคุณมองว่าคุณไม่ ไม่อยากทิ้งเข้าไป หรือว่าไม่อยากออกจากจุดเดิม ถึงแม้ตัวเองจะเจ็บ ถึงแม้ตัวเองจะแบบ อ่า ต้องทรมาน ต้องทรมานความรู้สึก หรือว่าต้องแบบ ต้องแบบมานั่งคิดถึงคนนั้นคนนี้ตลอดเวลา นึก นึกถึงคนอื่นตลอดเวลา คุณที่ผ่านมาคุณ คุณมองว่าคุณออกจากจุดนั้นไม่ได้ แต่พอถึงคราวนี้นะคะ คุณยอมทิ้งคำว่าเวลาเหล่านั้นไป คุณยอมทิ้งความรู้สึกเหล่านั้นไป คุณยอมที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณยอมที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่ายอมที่จะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อนะคะ เพื่อหาความสุข เพื่อลืมคนเก่า เพื่อเริ่มต้นใหม่ เพื่อที่จะกลับมายืนอยู่จุดเดิมที่คุณเคยยืน เพื่อที่จะกลับมาอยู่ในจุดที่คุณเคยมีความสุขนะคะ คุณทิ้งความสุขของคุณ คุณยอม เขาเรียกว่าคุณยอม ยอมเขาทุกอย่างน่ะ เพื่อที่จะให้เขามีความสุข แต่จน จนลืมมองตัวเองอะว่าตัวเองแบบมีความสุขหรือเปล่านะคะ ผู้อ่านมองว่าไพ่ด้วยความที่ไพ่มันออกมาเป็นไพ่บวก ผู้อ่านเลยมองว่าตัวคุณเองเนี่ยกล้า กล้าที่จะออกจากจุดเดิมนะคะเพื่อนๆ กล้าที่จะใช้คำว่า ยอมทิ้งความสัมพันธ์อันยาวนานที่มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาเลยกับเพื่อนๆ ยอมที่จะเดินหน้าหาความสำเร็จให้ตัวเองนะคะ ออกเดินทางหาความสุข ออกเดินทางเพื่อวันหนึ่งคุณจะเจอคนที่ใช่อีกครั้งหนึ่งในชีวิต เปิดโอกาสให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าคุณมองว่าคนคนนี้ไม่ได้มีคนเดียวบนโลกใบนี้ หรือว่าคนที่เขาจะเป็นคู่เราคงไม่ใช่แค่เขาคนเดียว คุณจะเจอไหม เอาง่ายๆ อย่างนี้ดีกว่า คุณจะออกจากจุดเดิมได้ไหม คุณจะเลิกกับคนนี้ได้ไหม นะคะ ผู้อ่านมองว่าต้องถามว่าคุณจะเลิกกับคนนี้ได้ไหม ได้ค่ะ นะคะ ที่บอกว่าได้ เพราะว่าคุณได้เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญมันเป็นการที่เหมือนคุณรู้ตัวเองว่าสิ่งที่คุณเคย เอ่อ หว่านเมล็ดไว้ สิ่งที่คุณเคยทำอะไรไว้ แล้วคุณมองว่าคุณไม่ได้มันกลับคืนมา เหมือนคุณปลูกพืชพันธุ์อะไรบางสิ่งบางอย่างอะ เพื่อรอให้มันเจริญเติบโต คอยรดน้ำมันทุกวัน เพื่อให้มันเจริญเติบโตอย่างสวยงาม แต่กลับมันไม่ได้ให้ผล มันไม่ได้ให้มูลค่า คุณก็เลยเหมือนกับว่าคุณยอมที่จะ ออกจากจุดนั้น คุณไม่เสียดาย คุณถือว่า คุณทำดีที่สุดแล้วนะคะ สำหรับ สำหรับชาวลัคนาสิงห์ ราศีสิงห์ คนที่มีความไม่ชัดเจน ก้าวไม้เท้านะคะ ตัวคุณพร้อมเปลี่ยนแปลง ตัวคุณพร้อมเดินออก ตัวคุณพร้อมที่จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ได้ทำให้ให้คุณเนี่ยมีความสุขนะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าคุณกล้าที่จะออกจากจุดนี้ค่ะเพื่อนๆ คุณกล้า กล้าที่จะเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ตัวคุณได้พบเจอความสุข เพื่อให้ตัวคุณเนี่ยได้เจอสิ่งที่ใช่ แปดเหรียญ คุณพบแสงสว่าง คุณเจอสิ่งที่ใช่ คุณไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ คุณมีพร้อมทุกอย่าง คุณมีงานที่มั่นคง คุณมีเงินที่ดี คุณสามารถยืนด้วยลำแข้งของคุณเอง คุณสามารถทำให้เขาเห็นว่าตัวคุณเองเนี่ย เขาเรียกว่า ทำให้เขาเห็นว่าตัวคุณเองสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา นะคะ การที่คุณเดินออกแบบนี้ ผู้อ่านเชื่อว่าคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ๆ เหมือนไพ่ใบแรกนะคะเพื่อนๆ ตัวเพื่อนๆได้ไพ่ Judgment คุณมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ได้เริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดี ผู้อ่านเชื่อว่าคุณกำลังจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ คนที่เขาจะเข้ามามีบทบาทกับเพื่อนๆเนี่ย ผู้อ่านเชื่อว่าตัวคุณเองเนี่ย นะคะ มีเกณฑ์สูงมากนะคะ ที่คุณจะได้เจอชาวราศีกัน ธาตุดิน ไม่จำเป็นต้องเป็นชาวราศีกันก็ได้ ธาตุดิน เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชาวราศีพฤษภา เอ้ย โทษที ชาวราศีสิงห์ ยอมเปิดโอกาสอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆ เปิดใจอีกครั้งหนึ่ง ตัวคุณมีเกณฑ์ได้เจอคนรักคนถูกใจอีกครั้งหนึ่ง และ เขาเรียกว่าตัวคุณเองจะออกจากจุดนี้ได้แน่นอน เนี่ย Wheel of Fortune ความสำเร็จคู่แท้ของคุณ The High Priestess การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของคุณ เป็นสิ่งที่ล้ำค่า เป็นสิ่งที่มีค่า ทำให้คุณมีความสุข ทิ้งคนนั้นไปซะ คนที่เขาทำให้คุณ รู้สึกแย่ ทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง เขากำลังที่จะพยายามให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่อย่าเปลี่ยน เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง เพราะว่าเขาทำให้เราเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะเขามาบอกให้เราเปลี่ยน นะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเดินหน้า move on ไม่ต้องไปคร่ำครวญนะคะ ทำตัวเองให้สวย ทำตัวเองให้หล่อ มั่นใจเพื่อในอนาคตของคุณ คุณจะได้เจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะคะ คุณจะเจอคนที่เขารักคุณจริงๆ และประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก คู่แท้รอคุณอยู่ คนที่ไม่ใช่ก็ให้ปัดมันออกไปนะคะ ยังไงก็ผู้อ่านขอเป็นกำลังใจให้ และก็ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนมีความสุขเจอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe กับผู้อ่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ